Hello, how are you? How how many people? <laughs> ที่นี่คือวัดโรจน์ดำรินะครับ แกรนด์แคนยอนเมืองไทย อยู่ที่ ตำบลเขาค่ายนะครับอำเภอสวีจังหวัดชุมพร คนนี้เป็นผู้นำทริปมายี่ อันนี้แกล้งทำเป็นหมูป่าแคเดมี่ครับ
OHMSHOWstudio.
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโรจน์ดำรินะครับอ่าหรือคนในพื้นที่หรือว่าเกิดในสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เขาจะเรียกว่าคลองหินดำนะเอออยู่ที่ตำบลนะครับตำบลอะไรนะตำบลเขาค่ายนะครับอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะตรงนี้จะเป็นเป็นช่วงมันจะมีอยู่ทางโค้งพอดีของตรงที่ทางเข้ามานะครับ ที่ทางด้านหน้าจะเห็นเลยว่าจะเป็นลักษณะของหินที่มันอันนี้คือเกิดเองตามธรรมชาตินะครับเป็นเป็นลักษณะของหินที่มันทิ่มแทงขึ้นมาจากดินเนี่ยจะเป็นหินสีดำนะเนี่ยดูดิ คือสวยมากแล้วก็ดูแบบว่า Amazing มากเลยนะครับ เนี่ยและหินไม่ได้ก้อนเล็กๆนะเป็นหินลักษณะก้อนใหญ่นะครับลองตากล้องลองตามเข้ามาครับ หินก้อนใหญ่มากเลยนะเห็นไหมแล้วก็เป็นแหลมๆตั้งๆขึ้นเนี่ยแล้วก็เราเดินเข้ามาข้างในนะเท่มากเลยค่อยเดินตามมาดูครับ โอ้เนี่ยจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะเนี่ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับเหมือนอยู่อยู่เหมือนอยู่ที่แกรนด์แคนยอนจริงๆตรงนี้เป็นแค่ปากทางเข้านะจริงๆแล้วในวัดโรจน์ดำรินะจะมีเป็นแกรนด์แคนยอนที่มันมีเป็นร่องน้ำสวยๆอยู่นะครับเนี่ยเดินตามเข้ามาตามเข้ามาครับสวย อ่าตรงนี้เป็นแค่เป็นแค่ตรงทางเข้านะเขาเขาเตรียมที่ไว้นะครับน่าจะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักสถานที่นี้เท่าไหร่นะเพราะว่าอยู่ที่สวีนะครับ จังหวัดชุมพร อ่าดูสิสวยแล้วก็เท่มากเลยนะมาถ่ายรูปเล่นตรงนี้นี่แบบโหผมว่าสวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในกันนะครับในในวัดโรจน์ดำรินะครับว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทยของภาคใต้ตรงนี้เป็นยังไงบ้างโหแต่ด้านหน้าผมนี่ก็เป็นเทือกเขาใหญ่สวยเป็นกำแพงใหญ่เริ่มเลยนะครับซึ่งทางผ่านมาก็จะผ่านเป็นผ่านบริเวณเขาทะลุเข้ามานะครับผมถ่ายภาพให้ดูแล้วขอตรงเขาทะลุนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับผมอ่าสวัสดีครับตอนนี้ ไอ้ตอนนี้ผมเพิ่งจะเข้ามาจากทางด้านหน้าทางนู้นนะอ่าแล้วขับรถตรงเข้ามานะครับ พอขับรถขับรถเข้ามาจากที่ลานลานที่เป็นลานหินทางด้านหน้าที่เราถ่ายรูปเมื่อสักครู่นี้นะเอ่อเข้ามานิดเดียวครับประมาณสองร้อยเมตรก็จะเจอทางลงไปนะครับทางด้านล่างจะเป็นเป็นแนวเป็นร่องหินแล้วก็มีน้ำผ่านนะเดี๋ยวตามผมมาเข้ามาทางนี้ครับ นี่ตรงนี้เขาจะมีป้ายบอกอยู่แกรนด์แคนยอนคลองหินดำนะครับ ทางเข้าอยู่ทางนี้มาตามมา เนี่ยเดินเข้ามานิดเดียวก็จะเห็นร่องตรงนี้แล้ว เนี่ยทางนี้นะครับจะเป็นร่องร่องที่มันเป็นเป็นเป็นหินชนกันแล้วมันจะมีเป็นรอยแตกแล้วก็เป็นร่องน้ำอยู่นะครับทางด้านล่าง ทางด้านบนนะทางด้านบนเป็นป่ายางนี่ต้นยางทางด้านบนเป็นสวนยางนะครับมีถ้ำด้วยตรงนี้เขาบอกว่า ตรงนี้เขาบอกว่าถ้ำสมเด็จพญาคชสารนะเดี๋ยวจะได้มีโอกาสไปดูป่ะไม่รู้นะครับถ้าเกิดเข้าไปลึกก็ไม่ไป เดี๋ยวมาดูป้ายนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูป้ายนี้ก่อน ดูทางดูทางให้ตากล้องคนหนึ่งนะเดี๋ยวสะดุดหิน นี่ไงนี่เขาบอกว่านี่ คลองหินดำนะมาถ่ายรูปกับป้ายนี้ได้นะครับ นี่เขามาถ่ายรูปกับป้ายตรงนี้นะถ้าเกิดเราถ่ายรูปเนี่ยแล้ว background มันจะเป็นตรงนี้เห็นป่ะนี่ background background จะเป็นแกรนด์แคนยอนนะ เนี่ยเป็นร่องหินก็คือจริงๆก็สวยนะครับ เนี่ยจริงๆก็สวยนะแต่ว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวกันเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางนี้กัน นะเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่ห่วงสั้นๆนะมันมีย้อนกลับไปทางด้านนู้นด้วยนะครับไกลอยู่จะมันเยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะ มาตามมา ตากล้องดูทางด้วยนะ โหมันมันก็สวยดีเหมือนกันนะครับธรรมชาตินะค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา
ค่อยๆลงมานะครับ
นี่ปลาน้ำใสดีนะครับนี่
ลงไปข้างล่างได้นะ
เนี่ยลงไปได้นะลงไปข้างล่างได้เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับแล้วเดี๋ยวตามลงไปถ่ายข้างล่างกันไป นี่นะครับพอลงลงมาข้างล่างตรงนี้นะเฮ้ยสวยนะครับสวย
สวยสวย
คือคือบางคนมองจากข้างบนนึกว่ามันไม่สวยนี่สวยลองลองมองไปทางด้านนู้นนะมันเป็นถ้ำเป็นภูเขาเป็นถ้ำมุดเข้าไปนะครับแม่เดินมาเรื่อยๆตากล้องเดินมาได้ป่ะค่อยๆเดินมา นี่ตรงนี้นั่งเล่นได้นะครับเอาปิกนิกมาในถ้ำนี้เป็นถ้ำ
นั่งเล่นได้เฮ้ยตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ปิกนิกได้
ตะป๊อกตะป๊อกเนี่ยตรงนี้นั่งเล่นน้ำได้
โหมีถ้ำเยอะมีถ้ำเยอะ
ตรงนี้มีถ้ำเยอะนะครับผม
น้ำไม่เยอะก็ดีนะเพราะว่ามันเดินลงมาเดินเล่นได้เดินริมริมดีกว่าลูกเดินริมริมเออ เนี่ยจะมานั่งเล่นตรงนี้กัน
เอาห่วงยางมาเล่นได้
อ่า
เอาห่วงยางกัน
โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บอินเสิร์ตถ่ายภาพพยายามจะเดินไปให้ได้มากที่สุดนะถ่ายภาพเดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ทุกคนดูนะครับว่าระหว่างเส้นทางของแกรนด์แคนยอนตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับป้าเดี๋ยวตามไปดูกัน นี่นะครับ สวยเหมือนกันนะ เออใครไม่เคยมาแล้วใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะแถวแถวสวีนะครับหรือว่ามาเที่ยวชุมพรแล้วไม่รู้จะไปเที่ยวไหนลองมาที่นี่ดูนะครับอ่าวัดโรจน์ดำรินะเออมันเป็นแกรนด์แคนยอนนะครับที่ของโซนภาคใต้นี้นะเนี่ยดูนะครับดูข้างหลังผมนะเออสวยไหมเออมันก็เป็นแกรนด์แคนยอนจริงๆนะมันสวยจริงนะมันลักษณะของแหล่งท่องเที่ยวมันก็แปลกหูแปลกตาเราไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะครับ ในเมืองไทยเขามงกงเมืองกาญก็ไม่ค่อยมีแบบนี้นะโอ้โหนี่เดี๋ยวมาให้ดูหน้านี้ข้างหน้านี้สวย โอ้โหนี่เห็นไหมสวยไหม จนมาถึงเดินสวนน้ำขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งก็แต่ตรงนี้คือตอนนี้เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วผมมาในช่วงอ่าปลายเดือนปลายเดือนมีนาคมนะครับ น้ำก็จะเริ่มแห้งนิดนึงเป็นหน้าแล้งนะน้ำเนี่ยเราขึ้นมาแถวแถวต้นน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าลักษณะของหินเขายังสวยอยู่นะเราลงมาในในทางตรงนี้นะครับ แต่ว่าปกติเนี่ย คนที่นี่เขาก็บอกว่าถ้าช่วงน้ำเยอะมันก็ไม่ได้เยอะถึงขั้นแบบมิดถึงขั้นแบบมิดลำธารขนาดนี้นะก็คือน้ำก็อยู่อาจจะประมาณครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวยมันก็ยังดูสวยงามอยู่นะ นี่ตรงนี้มาถึงสุดทางแล้วมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ นี่นี่ก็เป็นช่องเล็กๆมันก็ยังเดินขึ้นไปได้อีกนะข้างบนโน้นนะครับ แต่ผมไม่ไปแล้วนะก็จะอยู่เล่นถ่ายให้ดูแค่บริเวณนี้ถ้าใครจะ adventure ก็ลองลุยขึ้นไปดูแต่ผมมองไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนเป็นลำธารเป็นร่องน้ำเล็กๆธรรมดาแล้วไม่มีโขดหินสวยๆเหมือนบริเวณนี้แล้วนะ
ห้ามนางนอน ห้ามนางนอน
ที่นี่เขามีห่วงยางให้เช่าด้วยนะครับไม่ได้เป็นเช่าหรอกก็คือคนที่ดูแลห่วงยางเขาก็บอกว่าก็ตามกำลังศรัทธาเลยนะลูกนะเอาห่วงยางมาเล่นก็สิบบาทยี่สิบบาทนะครับเราก็บำรุงสถานที่ไปเนอะเขามีห่วงยางให้นะมาลอยเค้งเต้งบนห่วงยางกันได้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ขายของที่ระลึกนะครับเป็น เป็นจานกาบหมากใช่ไหมเขาเรียกอะไรครับจานกาบหมากนะมีหลายขนาด มีหลายขนาดนะมี มีมีนี่มีคุณพี่สวัสดีครับคุณพี่
ค่ะ มีนกค่ะ
โอ้หลายอย่างเลยครับเป็นวัสดุที่เกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ใช้วิธีการตกแต่งอ๋อนี่เป็นกาบมะพร้าว
ไอ้กาบหมากไม่ติด
อันนี้อ่าอันนี้เป็นจานกาบหมากนะครับ
มีอุปกรณ์นี่มะพร้าวนี่ค่ะทานได้นะคะทานได้
หลายอย่าง มีกล้วย
ค่ะ
นะอันนี้เป็นวัสดุนี่นี่เป็นที่ทำที่ทำที่ทำที่อัดนะครับที่ขึ้นรูป
วิธีทำอันนี้คือ
อ่าที่ขึ้นรูปของจานกาบหมากนะครับ
อันนี้คือแก้วไม้ไผ่ค่ะ แก้วไม้ไผ่
อันนี้เป็นแก้วไม้ไผ่ โอ้เนี่ยมันเป็นวัสดุธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่หนูทานได้นะลูกนะ
ราคาก็ไม่แพงนะอันนี้สามสิบห้าบาทเองนะครับ
ไม่แพง
อยากซื้อกลับไว้วะ
สามสิบห้าบาทเอง
มีไม้กวาดด้วยค่ะไม้กวาด
นี่เป็นไม้กวาดก็มีทำจากวัสดุธรรมชาติแถวนี้หมดเลยนะครับ
อันนี้ก็กาบหมากเหมือนกันลูกเป็นตะกร้า
ของที่ระลึก ก็คือตรงนี้เป็นที่ อ่าถึงไอ้ที่ผมบอกว่ามันไอ้นี่ที่ห่วงยางห่วงยางเอาไปเล่นที่แกรนด์แคนยอนได้นะครับ
เอามาคืนยังคะ
เอามาคืนแล้วอันนึง
อันนี้คือใบกาบหมากใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่
อ่าอันนี้เป็นใบกาบหมากที่เขาเอามาขึ้นรูปนะครับ
ก็คือต้อง
กาบหมาก
วิธีทำมันเนี่ย
อันนี้หลวงพี่ครับนิมนต์ครับหลวงพี่ครับสวัสดีครับ
วิธีทำก็คือต้องเอาถังแก๊สมาแล้วก็เตาแก๊สแล้วก็เอาลูก
อ่ามันต้องใช้ความร้อนในการขึ้นรูปด้วยถูกไหมครับ
จะใช้ความร้อนจะใช้ความร้อนในการขึ้นรูป
อ๋อ
จานนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะจานนี้
ครับ
มีร้อยหนึ่ง
ไหนคุณแม่เอาเอาอะไรไปมั่งเอาไปชุดหนึ่งเอาจานไปชุดหนึ่งแล้ว
ได้เลยค่ะทำบุญได้ค่ะทำบุญได้ของด้วยกันค่ะทำบุญได้ของเลยค่ะทำบุญแล้วก็เอาจานไป
จานไป
ก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับการที่เรามาซื้อของที่เลือกที่
เฮ้ยอันนี้
บริเวณวัดโรจน์ดำริตรงนี้นะครับ
ร้อน
ตำบลเขาค่ายนะอยู่สวีชุมพรนะครับผมใครมาเที่ยวก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะสวยงามมากเลยนะครับภายในถ้ำภายในแกรนด์แคนยอนนะครับ
แต่มันร้อนไปหน่อยยังไม่ได้ทำศาลา
อ่ามีวังมัจฉามีอะไรด้วยนะครับหลวงพี่บอก
นี่ค่ะหนูลงไม่ได้ตรงนี้มีที่เซลฟี่ได้ที่นะคะเป็นดอกไม้ขึ้นเองค่ะ
อ๋อครับผมมีสะพานสวยๆด้วยอ๋อครับ
เป็นดอกขนไก่ขึ้นเอง
ครับครับ เดี๋ยวเราอุดหนุนหน่อยนึงนะครับจานกาบหมาก
ทำจากไม้ไผ่
แก้วไม้ไผ่นะครับ
จ้ะ
นี่นาเกเอาอันนี้ไป
เนี่ยเอาไปชุดหนึ่ง
อันนี้ก็ทำบุญใส่ในนี้ได้เลยจ้ะ
ราคา
ขอบคุณคร
สาธุนะคะ
ับ
ค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุครับอันนี้อันนี้เป็นแก้วกาแฟด้วย
จากแก้วกาแฟใส่น้ำได้ลูกค่ะ ลูกใส่ใส่นมให้หน่อยค่ะใส่บาตร
นี่นี่เป็นจานกาบหมากครับผม สุดยอดมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงไหนนะครับคุณป้าตรงลงไปตรงนี้นะ
ค่ะคุณป้าตามไป
อ๋อเนี่ยพอเราเดินลงมาจากที่ขายของที่ระลึกตรงนี้นะเดินลงมาด้านล่างตรงนี้ครับมีบันไดลงมา
พอเดือนสิบสองนี่ถึงนี้เลยค่ะ
อ๋อเดือนสิบสองน้ำขึ้นถึงนี่
จ้ะ
เนี่ย
เลย
จ้ะก็ลอยกระทงค่ะ
โอ้ น้ำขึ้นถึงตรงนี้เลยเหรอครับ
จ้ะน้ำขึ้นถึงนี้เลยดอยกระทง
โอ้ ลอยกระทงหนึ่งโอ้แต่ว่าน้ำเยอะมาก
จ้ะ น้ำเยอะค่ะ
แสดงว่าเรา
นี่เรากำลังลงดำมาใต้น้ำนะครับ
จ้ะถึงหน้าน้ำก็น้ำเยอะ
โอ้นี่ลงมานี่ตรงนี้มีวังมัจฉาอยู่ นี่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 
ธรรมดาน้ำเยอะมาก
มีโหราอยู่นี่มีโหรานี่ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่โหราอันนี้บอนหวาน
ไม่ใช่ รู้สึกจะบอนปะ
อันนี้บอน อันนี้ไม่คันอันนี้ไม่คันนะครับเนี่ยดูดูลักษณะของใบนะครับ อ่าอันนี้เป็นบอนบอนหวานอันนี้รับประทานได้ เออไม่ใช่โหราไม่ใช่โหราเดี๋ยวขอคุณป้าเขาไปต้นหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นวังมัจฉาจุดชมจุดให้อาหารปลานะครับ ของวัดโรจน์ดำรินะนี่คุณป้าที่ขายของที่เลือกเขาพามา
น้ำนี่จะเยอะ
ปกติน้ำขึ้นไปถึงสุดนี่เลยนะครับ
ถึงเสาเนี่ยค่ะ
ช่วงลอยกระทง นี่ไง
ปลาเยอะค่ะปลาเยอะอยู่ ตรงนี้มันก็จะขึ้นแบบ
นี่จุดให้อาหารปลาตรงนี้ แดดร้อนนะมันจะขึ้นมากันป่ะไม่รู้
มันร้อนไม่ใช่มันจะขึ้นมาหรือเปล่า
มันไปแอบอยู่ร่มๆอยู่ครับมันเป็นปลาอะไรครับป้า
ปลาปลาดุกปลาช่อนปลา
อ๋อเหรอ
ตรงนั้นใช่ไหม
ลูกนั่งลูกนั่งสองคนมันกระโดดปุ๊บปากกลางลูกเลย
ลองลองเรียกดู จ้าตรงนั้นก็มีค่ะบ่อตรงนั้นเนี่ยธรรมดาน้ำเยอะก็จะล่อง
โอ้ตรงนี้นี่ปรากฏปรากฏอยู่ข้างล่างเต็มเลยนี่
มีค่ะมีทั้งหมด
ปลาดุกปลาดุกครับ แต่แดดมันร้อนนะมันไม่มันไม่ขึ้นมากัน ตรงนี้ก็เป็นเป็นปลายแล้วเป็นค่อนข้างที่จะเป็นปลายน้ำของแกรนด์แคนยอนแล้วถ้าเราเดินสวนขึ้นมามันก็จะถึงบริเวณนี้นะครับจากที่เราเล่นน้ำเมื่อกี้นี้นะ
นี่มันหลบแดดกันนะมันไม่มา
แดดร้อนตอนนี้แดดร้อนอยู่ อ่าสำหรับนะครับตรงนี้วัดโรจน์ดำริตรงนี้ผมก็ต้องขอลา ลาไปก่อนนะสำหรับวัดโรจน์ดำริตรงนี้นะครับที่อ่าที่เขาเขาค่ายที่สวีชุมพรตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่อื่นต่อนะครับก็ฝากไว้สำหรับทุกคนที่ใครที่อยู่บริเวณนี้หรือว่ามาเที่ยวชุมพรอย่าลืม มาที่สวีก็แวะมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ